สวัสดีค่ะเจอกับมาดามลิศเหมือนเดิมวันเคยในช่องมาดามลิศนะคะแล้ววันนี้มาดามมากับเกม Wild Bounty showdown อ่านถูกปะเออถูกแหละ <laughs> มาใครที่พามาแบบรอพามาบุกบ้านกันนั้นนะคะวันนี้มาแล้วนะ จัดทุนพันอีกแล้วนะคะมันย่ามใจ จากครั้งที่แล้ว มาสตาร์ทเท่านี้เลยทุกคน5 บาท จัด50หมุนไม่ใช่อะไรนะคะเอายาวๆไว้ก่อนหยุดก็ค่อยหยุดก็ได้มันไม่เป็นไร มันไม่ได้แบบเลือกแล้วเลือกเลยนะทุกคนมันหยุดได้นะถ้าเราจะพออะไรเงี้ยถ้าเราจะปรับ bet ก็ได้ เฮ้ยหมวกมาแบบถี่ยิบเลยอะไหลสวยมาก มีเข้าอีกปะ ชมว่าไหลสวยใช่ทุกคนนะแต่ว่าไม่ได้แตกแบบเปียงปังปงปัง โอ้โหคำเตือนเหมือนเดิมเลยนะสำหรับน้องๆหนูๆท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะหรือว่าท่านใดเนี่ยที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรเล่นตามมาดามนะจ๊ะดูมาดามเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ ส่วนใครเนาะ ส่วนใครที่ดูเหงาเหงาเธอจ๋าคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ คอมเมนต์มาพูดคุยเป็นกำลังใจกันได้เด้อหรือว่าแบบคุยเรื่องอื่นสารทุกข์สุขดิบได้หมดแหละแกปรึกษาปัญหาพี่อ้อยพี่ชอต ได้หมดยกเว้นยืมตังค์นะคะ จังหวะเนี้ย โอ้โห มีลุ้น scatter อยู่เด้อ ไม่ใช่โบเบ้นะคะ เราเปิดเทอร์โบดีไหมหรือว่าทุกคนจะดูไม่ทันเอาจริงเพราะบางทีอ่ะคนที่มาดูใหม่ก็จะรู้สึกว่าอุ้ยมันเร็วไปป้าอะไรคืออะไรวะเนี่ยหมุนแบบรุบฟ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 ับฟับมาก แต่เวลาแบบอารมณ์เสียนะคะใจร้อน หัวร้อนขึ้นมาก็โอ้โห323หัวร้อนขึ้นมามันก็เปิดเทอร์โบเลย อู้300เลยเหรอ สวยว่าดอกเมื่อกี้ เลิศนะเธอเลิศแซมแตนน่ะ <laughs> ดูลำยองเยอะเกินไปปะเนี่ย อุ้ยสาวจริง ของจริงว่ะ แกใครเอากระจกมาวางตรงนี้วะเดี๋ยวก็เหยียบแตก โอ้ย เนี่ยพอมันนิ่งแบบเนี้ยเราจะไม่โมโหได้ไงก่อน ฮะ เราจะไม่โมโหได้ยังไง โอ้ย โอ้โอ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  scatter ยังไงดีจ้ายังไงดีเอ่ย จะมานิ่งเกินไปไม่ได้นะ อุ้ย โอโอ ของจริง นิ่งของจริง จากเมื่อกี้ที่แบบนิ่งเล่นๆรอบนี้นิ่งจริงนิ่งจัง scatter ก็มายั่วมากนะเธอแต่ว่าไม่แตกบอกไว้ก่อน มาแบบยั่วๆเฉยๆอะ เอาแล้วเริ่มไหลป้าดอกนี้นางปืนมาคูณ8ไปเลยหมวกแตกป้ารอบนี้ คูณ16นั่นไง ดีใจเลยขนาดนั้นวะ <laughs> super mega 289 บาท <laughs> นี่ว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เมื่อกี้ <laughs> โอ้ยก็ฉันดีใจปะวะ เออ เฮ้ยเอาว่ะ อีก2หมุน เราอัพเป็นเบ็ด10 บาทดีไหม คืออะไรอะไรจะดีขึ้น ไปเลย เบ็ด10สัก20หมุนก็พอเนาะไม่ต้องเอาถึง30หรอก เดี๋ยวค่อยกดหยุดแก เรารอดูอนาคตก่อนว่าน้องจะแตกหรือเปล่าถ้าไม่แตกก็ค่อยว่ากัน จะง่วงแล้วตอนเนี้ยน้องนิ่งเหลือเกิน สวยแล้ว เป็นงง เฮ้ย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 ทำไมนิ่งจังวะ กำนันแตกอยู่นะเธอแต่ไม่ได้แตกมากไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงดีมันแบบนานๆมาทีนึงมาดอกนึงแต่ก็มา หลายร้อยอยู่ 200-300 อะไรอย่างเงี้ย แต่นานๆทีนึงจริงๆนานๆเลยอ่ะ โอ้โห ใจไม่ดีว่ะ scatter จริงปะรอบเนี้ยหรือว่าแบบแค่ล้อเล่น รอแบบเจอแบบเนี้ยมาบ่อยเกินแล้วอะก็เลยไม่รู้แล้วว่ามันจริงๆหรือยังไง เฮ้ย อย่านิ่งจัดขนาดนั้นดีใจไม่ดีว่ะ 80 บาทคือจิตใจห่อเหี่ยวมาก คืองงแล้วว่าอะไรทำไม อะไรเอ่ยเอาหมวกมา ไม่ไหลด้วยแก ทีเดียวคือแบบไม่ไหลเลย อาปืนมีไหลต่อปะ วิพูดได้ไหมเนี่ยพูดแบบปืนอะไรก็ไม่รู้ จะเอารถไหมปะวะ เอากำนันมาแล้วแกตัวแพงมาเด้อหมวกไหลต่อคูณ16ไปดิครับ480อะกว่าจะมาดอกหนึ่ง เกือบจะโมโหแล้ว super mega 980 บาท เกือบแล้วอีกนิดเดียวน้ำโหกำลังจะออกมาแล้ว โอ้ยเบสิบบาทเนี่ยมันใจจะขาดจังวะค่ะเดี๋ยวขอไป20สิ10หมุนพอทุกคน โมโหวะคนอื่นเขามีแต่แบบปรับ bet ลงนะคะถ้ามันไม่แตกอ่ะ ทางเราปรับ bet ขึ้น <laughs> เราต้องสู้สิวะหญิงอ้าววิสกี้แตกมาเกือบพัน นี่แหละ เรียบร้อย100 100%1,042 บาท นี่แน่นี่แน่จังหวะคิวมันไหลสวยว่ะวิสกี้มาอีกแล้ววายอุ้ยแกวายกับหมวกคูณ8สวยๆดีนะคูณ16ไม่มีแตกต่อไม่งั้นมีร้องกรีดดอกเนี้ย ไม่งั้นมีร้องกรีดแน่นอน จะยังไงล่ะ นี่แหละไหลสวยมากเธอ โอ้โห ของจริง ดอกเดียวเสี่ยวทั้งซอย เลิศว่ะจากตอนแรกที่แบบจะโมโหอยู่แล้วอะ มันก็มาแบบนี้เนาะ มันก็สวยนะเธอ ชมไม่ได้เลยดิ ชมปุ๊บเป็นอย่างนี้เลยดิ เป็นอย่างนี้ทุกเกมปะเนี่ย งงนะ พอก็ได้ อะไรวะ เขาไม่รักเราแล้วนะทุกคนนะเขารักเราแค่นี้โอเค <laughs> ใครชื่นชอบคลิปนี้ค่ะมาดามลิอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาดามกันด้วยนะคะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้มาดามลิทำคลิปดีๆแบบนี้ออกไปเรื่อยๆนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด sub ก็อย่าลืมนะคะ Subscribe ด้านล่างได้เลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในวันถัดไปบ๊ายบายค่ะ